เฮ้ย
เอ้าคือได้หน่อยแท้
เฮ้ยเฮ้ยบ่แม่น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 ได้ของน้องอิ๋วได้หลายแน่ต้นนี้
เอาบะ บ่ได้แม่นได้นี่
แม่นถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แม่นแล้วมัน แล้วเมื่อกี้นี่เอามาดอกเดียวนี่มันมีสองดอก
บ่แม่นบ่แม่น
เนี่ยแม่นดอกน้อย
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า นี่แม่น้องเจ้านายเอาเฮ็ดที่ได้มาเมื่อกี้นี่ให้แม่ใหญ่เลยเด้อจ้ะเพิ่นอยู่แปลงข้างนอกแม่น้องเจ้านายก็เลยแวะเอาให้เพิ่นแล้วแม่น้องเจ้านายก็เลยเข้ามาเบิ่งเฮ็ดผึ่งตับเต่าเฮาคือเก่าเด้อจ้ะพาน้องอิ๋วมานำแต่น้องอิ๋วอยู่อีกต้นนึงเมื่อวานนี่หัน บ่เห็นเพิ่นจ้ะมื้อนี้น้องอิ๋วอยู่ใต้ต้นข้างล่างเด้อจ้ะ พาน้องอิ๋วมานำมื้อนี้ เพราะว่าไปเขายิงหมีนำกันจ้ะมื้อนี้ นี่มาเบิ่งจ้ะ นี่ตัวที่เฮาจงไว้ สรุปแล้วเพิ่นก็คือ เพิ่นใหญ่เลยเด้อจ้ะเมื่อวานนี่ค่ะแต่เพิ่นเป็นดอกน้อยเพิ่นเป็นแบบ บ่ค่อยสมบูรณ์ แม่น้องเจ้านายคิดว่าเพิ่นแห้ง พ่อแม่พี่น้องบอกปาดเยอะๆรู้เพิ่นว่าเอาปาดเยอะๆปาดเยอะๆจ้ะนี่ ดอกเพิ่นบานเลย เมื่อวานยังงามอยู่เลยนึกว่าเพิ่นสิใหญ่กว่านี้ เอาเลยจ้ะมื้อนี้ นี่ จ้ะ ค่ะเพิ่นแม่น้องเจ้านายก็บ่ได้ลีลาเด้อจ้ะสั่นๆเซ็นๆเมื่อวานนี้ เห็นเฮ็ดหลายเนาะก็ตกใจเป็นธรรมดาเลยจ้ะ ข้างๆไป ตื่นเต้นเนาะ มื้อนี้บ่ตื่นเต้นแล้วจ้ะมื้อนี้ชินแล้วมื้อนี้ <laughs> นี่จ้ะอีกดอกหนึงจ้าปึ๊บปึ๊บ ตัดขาเพื่อน แมงมุมแม่น้องเจ้านายเป่าเพื่อนออก เอ้ายังบ่ออกเอาไปเองซ้ำอีกดอกเพื่อนตะมุตะมิอยู่ ดูพุ่นอีกจ้ะไปย่างมาเลย จื่อได้แหละเด้บ่องที่ปกไว้ นี่จ้ะดอกนึง ดอกนึงดอกนึง นี่จ้า ขาเพิ่นคือเหี่ยวเหี่ยวเมื่อนี้ นี่ดอกเพิ่นจ้ะนี่อีกวะจ้าเอ๋มื่อนี้เปิดพร้อมเด้ไป นี่อีกดอกนึงจ้ะที่ เอาไว้เมื่อวานนี้ ขาเพิ่นก็ยังอยู่ นี่ ปลูกเพิ่นไว้เพิ่นแห้งเลยจ้ะ ไปไม่ต้องแก้มย่างมาสิเลย เลาะหาเลย อ้อมอ้อมเอ็มเอ็มหาเลยจ้ะ เมื่อวานนี่บ่หลงเหลือดอกแบบดอกบานเปิ้งเซิงของเราเลยเนาะเราเห็นหมดทุกดอกเลยเมื่อวาน เก็บดีบ่คะ อีกบ่จ้าบัดนี้ ย่างเบิ่งก่อนจ้ะ พี่ โอ้ย โอ้โอ้ ปกไปเมื่อวานนี้จ้ะ ดอกนี้ ปาดเอาเลยจ้ะ ให้เพิ่นเป็นเชือกเพิ่นนำนี่ ดอกเพิ่น อ้วนตุปุอยู่รุ่นนี้แหละจะแกงแซ่บ ถ้าให้เพิ่นบานเพิ่นก็บ่แซ่บด้วยจ้ะต้องรุ่นนี้ รุ่นนี้เท่านั้น รุ่นที่ใบดอกเพิ่นยังบ่บานปานใดหันเด้อจ้ะเพิ่นสิแซ่บ ของเมื่อวานนี้ เพื่อเมื่อแม่น้องเจ้านายกับสิค่ำแล้วจ้ะแม่น้องเจ้านายก็เลยลวกแช่ตู้ไว้ ลวกแช่ตู้ไว้ มื้อนี้ก็คือถ้าได้แกงก็คือสิได้แกงดอก นี้ดีกว่าที่แซ่บกว่าจ้ะมื้อนี้ ไปแล้ว มาเก็บตกเด้อจ้ะมื้อนี้ เก็บตกของเมื่อวาน นี่ดอกน้อยเด้ออย่าสวยเพิ่นเด้อดอกน้อย เอาสิบ่สวยเพิ่นเอาสิปกไว้ให้เพิ่นแห้งพร้อม เฮ้ยให้เพิ่นแห้งเอาสิปกไว้บ่ให้เพิ่นแห้งพร้อมอีกจ้ะ หาแนวมาปกเพิ่นไว้ มันจะได้ชุ่มๆมาพี่ นี่เด้นี่เด้ อ้อมเลย อ้อมไว้เลยจ้ะ นี่แม่น้องเจ้านายเอาโขนมาตันไว้ ดอกเพิ่นน้อยๆแต่เพิ่นใหญ่เลย โอ้ นี่จ้ะ พี่มาพี่มาพี่ รัวรัวเลยจ้ะ รัวรัวมานี่เลยจ้า ดอกเพิ่นกะอุ้ยอุ้ยมีดอกน้อย แม่น้องเจ้านายยังไม่ได้ถือเพิ่นเลยจ้ะ แม่น้องเจ้านายว่าเพิ่นสิแห้ง หาใบไม้มาปกเพิ่นไว้ดีกว่าจ้ะ ไปมาพี่ ปกเพิ่นแล้วกระเตือนโตจ้ะย่องย่องเบาเอายันเฮ็ดตื่นเด้ <laughs> เฮ็ดสิตื่นฮะเด้ นี่ มา ดอกนี้เลยจ้า ได้หลายแล้วเด้อเพิ่นดอกใหญ่ เพิ่นดอกใหญ่แล้วเบิ่งขึ้นหลายเมื่อวานนี้แม่น้องเจนายเอาเมือกระสอบนึง ก็คือแบ่งป้าแม่น้องเจนายแบ่งสองป้า แล้วก็ของแม่น้องเจนายได้คนละถุงยางเด้อจ้ะ พอดีหมอนึงนี่ละหมอใหญ่ๆเมื่อวานนี้ กระสอบมันเพราะว่าเพิ่นละโขงละเข่งเนาะ เพิ่นละเบิ่งคือหลายแฮง ปัดไปต้มแล้วเพิ่นก็ยุบลงเด้อจ้ะ โอ้ อยู่ พอต้มแล้วเพิ่นก็ยุบเฮ็ดจ้ะ ตัดเพิ่น ตัดออกหลายๆเพิ่นว่ะ จ้ะเอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อ นี่ผลงานของเราเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายย่างเลาะเบิ่งอีกจักเทื่อก็เด้อจ้ะ ว่าเพิ่นยังมีหลงเหลืออีกอยู่บ่ก็ได้หลายแล้วเด้อจ้ะตอนนี้กะ หลงเหลืออีหลี นี่เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายขอเบรกโคนนี่ออกกันเด้อมันออกใต้โคนนี่โอ้ ใต้โคน อันนี้หลงเหลือจริง โอ้ถือโขนแม่น้องเจ้านายทับเพิ่นเมื่อกี้นี่เป็นไง ตัดขาเพิ่นนำ เพิ่นหลงเหลือให้อยู่ด้วยอยู่ตัวนี้เนาะ มีดอกน้อยพร้อมด้วยจ้ะแต่เราจะประสูนเพิ่น ไปสิทับไว้คือเก่า ลบแดดให้เพิ่นแม่น้องเจ้านายว่ามื้อนี้แห้งๆเด้อจ้ะเฮ็ด หาอีกกันเด้อจ้า มาเบิ่งมาเบิ่ง เมื่อวานนี้เราก็บ่เห็นได้นี่อยู่นี่ เห็นบ่ นี่ เพิ่น มันจะมาจะดึงเอาเพิ่นเลยได้อจ้ะ เบิ่งท่าสะก่อน <laughs> เอาจังใดนี่ติดต้นไม้เลยบ่ อึ๊บ มีตาไว้ก่อน ช่วยกันเด้อเฮาอึดชุบนี่ เบิ่งท่าเก็บเห็ดสะก่อน <laughs> ทุ่มทุนนั่นน่ะ เอาเชือกเพิ่นไว้ตรงนี้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องบอกอย่าตัดให้ลึกๆให้เพิ่นมีเชือกเนี่ยเอานี่แม่น้องเจ้านาย ปาดขาเพิ่นออกเลยสะอาดเรียบร้อยบ่มีดินแล้วจ้ะ เมื่อก็คือล้างแล้วก็แกงเลยเด้อจ้ะนี่ ดอกเพิ่นเจออีกจ้ะเด้อ เผื่อเจออีกจ้ะนี่สองดอกตะมุตะมิ หาอีกเผื่อมีอีกใต้โคนไปส่องมืออีกจ้ะ นี่ผลงานของเฮาจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิไปมั่วหนาห้ามทางพุ่นเพิ่นเอาอยู่ทางจักหน่อยหรือหลายส่ำใดนี่ของแม่น้องเจ้านายหันได้หลายอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้เอาตะกร้าน้อยมาก็พอดีอยู่เนาะเมื่อวานนี้ตั้งสองกระสอบ งึดคักหลายคักรอบที่ออกรอบนี้ บ่เคยเก็บหลายปานนี้เลยเด้อจ้ะตอนสาวติ๊กเก็บแม่น้องเจ้านายก็คือบ่เคยเห็นสาวติ๊กเก็บหลายปานนี้คือกันของแม่น้องเจ้านายนี่โพดโพสองกระสอบหนึ่งตะกร้าแต่ว่าปู่ว่าตั้งแต่สมัยตะกี้แต่ก่อนฮะ รถกระบะก็บ่หมดปู่ว่าฮะ รอบนี้มื้อนี้ก็เบาๆมาเก็บตกซื่อๆกะ ครึ่งตะกร้าเด้อจ้ะนี่ ถึงสิบ่ได้สองกระสอบสามกระสอบก็บ่เป็นหยังจ้ะขอให้ได้เก็บนี่เก็บเฮ็ดแล้วมันม่วนดีค่ะ ม่วนดีคัก อยู่ในป่าในเขาเย็นสบายเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางพุ่นจ้ะไปมั่วทางพุ่นกันจ้ะ เฮ้ย
เอาคือได้หน่อยแท้
เฮ้ยเฮ้ยบ่แม่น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 ได้ของน้องอิ๋วได้หลายแน่ต้นนี้
เอาบะ โบได้แม่นได้นี่
แม่นถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แม่นแล้วมัน แล้วเมื่อกี้นี่เอามาดอกเดียวนี่มันมีสองดอก
บ่แม่นบ่แม่น
เนี่ยแม่นดอกน้อย
เอาพี่เป็นหยังโอ้ยอย่าขึ้นต้นไม้กับบ่บอกก็ไปเลยจ้าขึ้นเลยจ้า
ตะกะเฮ็ดออกถึงต้นก็บ่จัก
เออแม่นต้องบอกพี่ฟิล์มไปเบิ่ง
คันเฮ็ดออกได้ขึ้นอยู่
ขึ้นจริง
อย่าเถอะเมื่อกี้ดิไปขึ้นต้นบักมี่มา
อุ้ย ของน้องอยู่ล่ะ
นี
น้องอยู่สิไป่เฮ็ดหยังต่อ
แกงเห็ดปวกต่อ
อุตส่าห์พามาเก็บเฮ็ดนี่สิไปแกงเฮ็ดปวกบ่
แต่ว่า แม่นจ้ะสิไปแกงเห็ดปวกต่อน้องอิ๋วค่ะแม่นแต่ว่าค่ะ
เอาขอกินน้ำหน่อยเด้อแม่น้องเจ้านายแกงบ่แซ่บ
ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราแกงนำกันเลยรวมกันเอานี่ไปแกงใส่พร้อมจ้ะ
แม่นรวมกันเลย
จะแซ่บ
เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายขอกินน้ำหน่อยเด้อ
โอเคจ้า
นี่อีกแล้วบ่ อีกแล้วบ่ได้หน่อยบ่ยอมได้หน่อยเบิ่งของเพิ่นค่ะ อู้ยจะเฮ็ดปวกเฮ็ด เพิ่งเนาะจ้ะ
ได้เท่ากันเลยเนาะฮะ
แม่นจ้าเท่ากันกับเท่ากันนะพ่อแม่พี่น้องตัดสินดูมันไปได้หลายกว่ากันเดี๋ยวขอเชียร์พี่สิ
เขาน้องอิ๋วแต่ว่าน้องอิ๋วสวยกว่านะพูดถึง
แม่แน่โอเคใครสวยกว่าพ่อแม่พี่น้องบอกมาเฮ็ดเด้อจ้ะบ่แม่นคนถ้าคนแม่น้องเจ้านายกับเพศซะแล้ว
นะ
นี่ผลงานของเราก็ได้หลายอยู่เนาะน้องอิ๋วเนาะ
ได้หลายอยู่จ้าพอได้เก็บน้ำหมูอยู่ได้แกงพร้อม
อันนะจ้า
แต่ว่าน้องอิ๋วหันสิพาพี่น้องไปแกงต่อไปติดตามในคลิปน้องอิ๋วน้ำเด้อ
จ้ะตามนั้นเลยเด้อจ้ะเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ส วยๆงามๆสวัสดีใหม่อีกทีนึง
สวัสดีจ้า
<laughs>